สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งาน Extreme Pubstomp ครับ
โอ้
คนนี้ตรง
รออย่างนี้อยู่
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับวันนี้ก็ทุกคนก็บางคนมาต่อคิวตั้งแต่2
ครับ
ทุ่ม
อ่ะ
นะก็ได้นั่งกันทุกคนนะครับวันนี้
ครับ ก็มาตั้งแต่ประมาณทุ่มบางคนตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเพิ่งเริ่มงานนะครับ
ตามนั้นครับ
เที่ยงคืนกว่าด้วย
การแข่งโดต้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีที่ใดไม่เลทโดยเฉพาะ
อ่ะ ครับ อ่ะ
The International ฮะ
แล้วก็วันนี้นะฮะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราเอ็มรู้ไหมใคร
ว่าไปเลยครับยุคโทอยู่ที่มือคุณครับ
<laughs> ก็ขอบคุณบริษัท Electric Extreme นะฮะ Unitry นะครับMSI
ยาวไป
Nvidia Razer Dell เพียลึคุแมนซัมแล้วก็ True Money ฮะวันนี้เนี่ยเรานอกจากชาวเกมเมอร์ Dota 2 แล้ว
ครับ
เรายังมีนักพากย์ด้วย ถ้าวันนี้เนี่ยระเบิดลงที่นี่นักพากย์เราตายทั้งประเทศเลยนะ <laughs> พูดจริงๆอ่ะนักพากย์ของเราเนี่ยมาจากสองค่าย
มาทั้งประเทศ
มาจากที่ไหนบ้างครับพี่
หลักๆก็มี TGPL นะครับ
ครับ
แล้วก็ Dreamcaster ครับ
ใช่ฮะ
นะ
ฉะนั้นเนี่ยขอเสียงปรบมือให้กับนักพากย์จาก Dreamcaster หน่อยครับซันเบลฮะฮีโร่เซตนายอาร์มเอเวอร์แวนนะฮะแล้วก็ ไลฟูรี่ครับออมดีไฮโซสครีมเนเจอร์บอยครับส่วนด้านของ TGPL ฮะมีซับซิไดอารีฟินปินแอคเอ็มเอ็มรีเซ็ตล็อกลีปิงเกิลแล้วก็นุกกี้ฮะทั้งหมดขึ้นมาตรงนี้เลยครับ
อ้าว
มาเลยฮะมาเลยฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ มาแล้วครับ
นักพากย์คนแรกของเรานะครับไม่รู้ว่าใครเดี๋ยวให้เขาเล่าตัวเองเลยนะฮะ
ครับไม่เลทไม่ใช่โดต้า
อย่างว่องไวแล้วกันนะครับผมก็ซันวอสนะครับเป็นหัวหน้าทีม The Dreamcaster เองครับผม
คนต่อไปครับ
ไม่ตบมือนะครับ
ล็อกลีกอง
ซันวอล
ผมล็อกลีกองกลางครับ
นี่ครับใครครับ
สวัสดีครับผมนายอาร์มครับจาก Dreamcaster ครับผม
แฟนคลับเยอะแฟนคลับเยอะคนนี้แฟนคลับเยอะ คนต่อไปครับ
ผมออมดีจากทีม The Dreamcaster ครับผม
นั่นแหละ
เอาเบสเขาหน่อยครับ
สวัสดีครับฮีโร่แซจาก Dreamcaster ครับ
สวัสดีครับผมเนเจอร์บอยครับ The Dreamcaster ครับผม
มาครับคนต่อไปครับ
เราเรียงมานี่ครับเดี๋ยว
เอเวอร์เวสครับ Dreamcaster ครับผม
ครับ
ไลฟ์ฟูรี่ครับจาก The Dreamcaster ครับ
ครับ
แล้วผมมีเรื่องจะพูด อยากจะบอกว่าเขียน Dreamcaster ทุกคนลืมผมว่ะ
อ้าวมีการต่อยางกันเองนะครับ
ครับ
ไฮโซสกรีนครับ Dreamcaster
สวัสดีครับซับซิไดฮะ TGPL ครับ
ส่งผมใหม่แล้วสวดฮะ
เฮ้ยเขามีแต่ lady first ด้วย
ครับ
รีเซ็ตครับ
รีเซ็ตครับรีเซ็ต TGPL
ปิงแอกนะจาก TGPL ครับ
ครับหน้าแกระแวงมากเลยอ่ะคนนี้ครับ
ครับผมไอทีมคืนนี้ไม่มีจุดครับ
เอ๊ะตัวจริงครับตัวจริง
อ่ะ
สวัสดีครับผมเอ็นเคจากยูนิไทยครับผม
อ่ะครับอ่ะ
เอ็นเอสค่ะจาก TGPL ค่ะ
โอเค
ค่ะพิยุนพิงเกิลค่ะจาก TGPL by Signature
มี
มีเชื่อด้วย
โอ้โหโคตรขายของอ่ะถูกต้อง
เดี๋ยวก่อน
น้องมีพูดอะไรไหมครับ
ทำดีครับทำดี
เอเวนครับ เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากจะรู้แล้วว่า caster แต่ละคนเนี่ยวันนี้เนี่ยเขามาเชียร์ทีมอะไร ฉะนั้นเนี่ยเราให้เขาบอกตั้งแต่ตรงนู้นดีกว่าว่าเขาเชียร์ทีมอะไรฮะ
เฮ้ยเรามีเวลา
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม เอางี้ให้บอกทุกคนยกเว้นนุกกี้แล้วกัน โอเคไหม โอเคนะทุกคนบอกได้ครับเว้นนุกกี้นะฮะเริ่มจากนู้นเลยครับ
อ่ะ ล็อกลีครับ
Evil Genius ครับ
Evil ครับ Evil อ่ะซันบอลครับ
LGD Gaming ครับ
เอาเฮ้ยตอนคุณไปทำถ่ายทำ teaser ไม่ใช่อันนี้นี่ โอ้โห คือใครที่เชียร์ทีมเดียวกับนุ๊กเนี่ยต้องเปลี่ยนดีกว่านะครับนะมาที่นายอาร์ก่อนครับ ข้ามเหรอครับ ข้ามนะครับฮีโร่แซดครับ
ทีม Secret ครับผม
เฮ้ย Secret สาว Secret ยัง Secret ได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ ข้ามไปเลยแล้วกัน แนะนำตัวก่อนครับ
เอลเมนฮะ คุโรกิ and Friend
คุโรกิ and Friend Secret นั่นเองนะครับนะออมดีครับ
นาตัสวินเซียครับ
คือทีมนี้เขาตกรอบกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นออมดิช่วยกลับบ้านตามทีมเลยครับ
นี่จะมาตอกย้ำให้เจ็บทำไมครับมีแฟนนาวีตรงนี้ไหมครับ
ขอเสียงแฟนนาวีหน่อยเร็ว
มีอะไรในมือเนี่ยอย่าเพิ่งคว้าขึ้นมานะครับ
มีคำถามฮะ
เดี๋ยวค่อยล็อกเป้า
แฟนนาวีเขาตกรอบแล้วจะมาทำไมฮะ ไม่ได้เหรอโอเคโอเค
นั่นการ์ตูนครับ
ใจเย็น
ต่อเลยครับ
ครับผมเวอร์ทัสโทครับ
เวอร์ทัสโทเฮ้ย ทำไมคุณพูดกับทีมรักผมอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ผมรู้ว่าเขาโทรครับก็เลยเรียกว่าเวอร์ทัสโท เป็นโปรที่โทร เป็นโปรที่โทรครับ
เวอร์ทัสโปรมีแฟนเวอร์ทัสโปรอยู่ตรงนี้ไหมครับ
มีใครเชียร์ทีมเดียวกัน
มากเลยพอเป็นว่าผมจะไม่ถามอ่ะ ต่อเลยครับ
เชียร์ซีเด็กครับผม
ซีเด็กครับไลฟ์ฟูลี่ซีเด็กนี่ครั้งแรกของทีมนี้ในทัวร์นาเมนต์นี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซีเด็กครับมีแฟนซีเด็กอยู่ตรงนี้ไหม โอ้โห นะไม่เหมือนโอ้ มีคนร้องมาต่อเลยครับ
ครับ Evil Genius ครับผม
Evil Genius ครับ EG ฮะสาวก EG ต่อเลยครับ
Secret แน่นอนครับ
Secret
แรดครับมาจาก Secret บวกแรด
อ๋อ มันจะอ่านเร็วๆมันจะเป็น Scratch เลยนะ Secret นะฮะ Secret ครับฮีโร่ ไฮโซสครีมครับทางนู้นบ้างครับเลี้ยงมาทางนู้นบ้าง
เอาทางนี้ก็ได้ฮะ
เราต้องเว้นสาวๆไว้ที่หลัง
Evil Genius ครับผม
ยูจีเนียนะฮะไปจีครับคนนี้ไม่ต้องถามแล้วดูหน้าตาก็บอกฮะ
น่าจะรู้กันทั้งโลกแล้ว
ครับก็เชียร์ทีม Secret ใช่ไหมฮะ <laughs> เอาแล้วลูกอ่ะ
EG ครับ
เดี๋ยวข้ามคนนี้ไปก่อนเราคิดว่าคนนี้เขาคงอยากรู้คนอยากรู้เยอะฮะอ่ะ
เฮ้ยใครเข้านายขอเสียงหน่อยดิ เอเอ เอเอ เอเอ
เขานอนอยู่บ้านกันแล้วแฟนซีนาย ว่าเอออะไรแบบนี้
เหมือนกำลังอยู่สายบนเข้า4ทีมสุดท้ายนะฮะ
ดิฉันบอกว่าวันนี้เขาขอพากย์ซีนายคนเดียวเลย
ค่ะก็
จะจองทำไม หมดยัง
ผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ความลับไม่มีในโลกค่ะต้องทีมนี้เลย Secret
คนนี้บ้างคนนี้บ้าง
ซีเกตนี่เขามาแรงนะ
อันนี้แนวภาคมาหลายทีแล้วไม่ค่อยออกตัวเท่าไหร่ อะไรเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งดิคนเขาไม่ได้อยากรู้อยากรู้คนนี้อ่ะ
ก็โอ้ยโอ้ย
ก็3 ไอซ์นะ VC Gaming ครับผม
โอ้โห เซอร์ไพรส์มากเลย
มาแหวกมาแหวก
เซอร์ไพรส์มากเลย
คือเอ็มครับทีมอะไรฮะ
อะไรครับ
เอ็มครับ
ยังต้องถามผมอีกเหรอฮะ
ทีมอะไรบอกเขาหน่อยฮะ
หัวตั้งโตสิครับเดี๋ยวจะ เฮ้ยไม่ต้องมาโห่ใส่ไมค์กันอย่างนี้มันไม่ให้เกียรติกันว่ะล็อกดี
อ่ะ คือ บอกว่าตอนนี้เนี่ยนักพากย์เราก็บอกหมดแล้วนะทุกคนแล้วนะครับครบทุกคนแล้วพอแล้วใช่ไหม ต้องให้อีกคนไหม ต้องให้อีกคนไหม
คือจริงๆผมขอ
อ่ะใครอยากได้ให้รู้ว่านุกกี้เชียร์ทีมอะไรเนี่ยขอเสียงนิดนึง
คืออยากเห็นชัดๆอ่ะคนใน pubstomp นี่ได้รู้ไปเลยว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
อ่ะ ใครที่อยากจะรู้ว่านุกกี้เขาชอบทีมอะไรครับช่วยโห่หน่อยฮะ อ่ะนุกกี้ครับทีมที่อยากจะให้เป็นแชมป์ TI5 ครับทีมอะไรฮะ
อำนาจเขาแรงมากอ่ะ
ซีเคครับขอเสียงแฟน โอ้โห วันนี้นะครับซีเคจะแข่ง และคาดว่าจะเป็นวันสุดท้าย
พรุ่งนี้ใช่ไหม
TI แล้วนะ
พรุ่งนี้นะ
อ่ะ ก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนักพากย์มากเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยฮะทุกคนเนี่ยจะพากย์ในวันนี้ฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นแฟนนักพากย์คนไหนนะครับอยู่กันยาวๆแล้วจะได้ยินกับเสียงของเขาขอเสียงปรบมือให้กับ
เอา
caster ของเราเลยครับ
ยอดเยี่ยมมากครับ
อ่ะเดี๋ยวให้นักพากย์เราไปพักผ่อนกันก่อน
นะขึ้นไปเตรียมตัวข้างบนนะฮะ
ลูกกี้ครับเดินดีๆนะฮะระวังแฟนซีเข็ดด้วย อ่ะเดี๋ยว
คืน
คู่แรกเนี่ยจะเป็นการพากย์จาก TGPL
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นใคร ฉะนั้นเนี่ยอดใจรอกันสักหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนการแข่งขันรวมถึงของรางวัลสนับสนุนงานนี้ด้วยนะ
เย่
เป็นคุณนันทิยาวงศ์วานิชนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทยูนิไทยจำกัดขอเสียงปรบมือให้กับคุณฝนด้วยครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ พี่ฝนนะคะ เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไหนยกมือขึ้นนิดนึงค่ะ ใครไปงาน TI4 บ้างคะยกมือนิดนึงค่ะ
ปีที่แล้ว
ใครยกมือลงมารับ wristband เลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงค่ะ
มีแจกของด้วยเหรอครับ
มีแจกของนิดนึงนะคะ
10 คน10 คนแรก10คนแรกวิ่งลงมา
10 คนแรกค่ะ10 คนแรกค่ะ
โอ้โห อย่าโอ้โห โอ้โห พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับได้โปรดเห็นใจพี่ฝนตัวน้อยๆผมด้วยนะครับ ครบไหมครบไหม
ครบไหมคะ
นะที่พี่ฝนพูดก็คือจะแสดงความต่อเนื่องในการสนับสนุนวงการ e-sport ของยูไทยนะครับก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะปีนี้นะคะ
หนักแน่นมาเรื่อย
ค่ะยูนิไทยเองนะคะก็คือได้มีโอกาสนะคะที่มาสนับสนุนกิจกรรมดีๆ e-sport ในวันนี้นะคะก็คือ ti5 นะคะวัตถุประสงค์ก็คือว่าอยากให้น้องๆในที่นี้นะคะก็คือได้เห็นการแข่งขันของพี่ๆที่เขาแข่งขันในระดับประเทศนะคะว่าเขาทำกันยังไงนะคะปัจจุบันเองเนี่ยยูนิไทยนะคะก็คือได้มีการสนับสนุนทีมนักกีฬา e-sport ชื่อทีม Signature Trust ขอเสียงปรบมือให้ Signature Trust นิดนึงค่ะ
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย นู้นนะ
แล้ววันนี้นะคะน้องๆที่เล่นเกม Steam ในที่นี้นะคะต้องการที่จะให้ทางพี่หรือว่ายูนิไทยช่วยสนับสนุนแล้วก็ผลักดันทางพี่ยินดีค่ะแล้วเจอกัน
โอ้
TI6 ค่ะ
โห TI6 เลยฮะ